สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ ผมอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับน้องวิน
อ่า อ่าสวัสดีครับผมวินครับ
วิน วินนี่เป็น
<coughs>
เอ่อมาเป็นเป็นนักเรียนไทยอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า อ่าครับ
เป็นนี่กำลังจะเป็นด็อกเตอร์คนต่อไป
อ่าถ้าจบนะครับ <laughs> อ่า
ปริญญาเอกปริญญาเอก วันนี้วินชวนผมมาที่ที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ย
เอ่อแถวแถวอุเมดะครับเดินจากอุเมดะมาประมาณสิบนาที
อุ้มไม่ได้ สิบนาทีก็ตรงแถวมหาลัยอะไรนะ
เอ่อเลยคันไซ University เอ่อ City Campus มานิดหนึ่ง
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านเออลืมชื่อเหมือนกัน
เออ
โนโนโทริฮะโนโนโทริ
โนทรี
โนโนโทริ
มาทำไมต้องดั้งด้นมาขนาดนี้นั่งรถจากสถานีอะไรนะกัมบะ
เออนัมบะอ่านัมบะ
นัมบะมาสี่สถานีนะครับ มาที่นี่
อ่า
แล้วก็เดินมาอีกเกือบสิบนาที
เออ
เพื่อมาแดกไก่ดิบครับ
ไก่ดิบมันเด็ดมากครับผม
ไก่ดิบๆเนี่ยนะ
อ่า
มันแดกได้เหรอ
เออไม่ไม่ใช่เฉพาะเนื้อไก่นะหม่อมกินตับดิบตับไก่ดิบ
เครื่องในดิบด้วยเหรอ
เออกึ๋นไก่ดิบครับหม่อม
เฮ้ย
เออ
อันนี้คนญี่ปุ่นเขากินจริงใช่ไหม
เออมันมันมันแดกกันจริงฮะ <laughs>
ลองเลยดีกว่า
ลองลองลอง
ลุยลุยลุย
ลุย
ไป
ไป
แล้วอันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้ไก่ดิบนะหม่อมไก่ดิบเพียวๆเลย
ไก่ดิบ นี้เป็นไก่ดิบใส่
ไก่ดิบใส่ต้นหอม
เนี่ยดิบดิบจริง
อ่าใส่ต้นหอมแล้วก็มีไองาคั่วแล้วก็ราดซอสพอนสึ
ๆอืม แล้วนี่เป็น
อันนี้อันทะ
กระโปกไก่แล้ว
อ่ากระโปกไก่
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นส่วนคอ
ไอ้พวกนี้สุกแล้ว
อ่าพวกนี้สุกแล้ว
อันนี้คือสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วใช่ไหม
อ่าสุกแล้ว
แต่อันนี้สิ
อ่า
เออ
ของเด็ด
เอาต้องกินยังไง ต้องแดกยังไง
อ่า หม่อมอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มพอนสึนะหม่อม
อาพอนสึ
อ่าพอนสึ
ใส่กับ
อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่พวกไอ้นี่ต้นหอมแล้วก็มียูสึอ่าใส่ไปหน่อยนึง
อืม อ่า ใส่ไปหน่อยนึง
อ่าอันนี้แบ่งผมนิดนึง
เออ
<laughs> แล้วหม่อมก็อันนี้ไปต้นหอมนิดนึง
แล้วไงต้นหอมอืม เออ
แล้วก็อันนี้ด้วยอืมแล้วก็คนคน
อืม
human human
แต่ไก่นี่ก็คือมัน burn มาบ้างแล้ว
อ่า burn เพื่อได้กลิ่นได้กลิ่นของของไก่
อ่า นี่ เนี่ย
อันนี้คือส่วนอกนะครับแถวแรกคือส่วนอกแถวสองคือส่วนสะโพก
เฮ้ย แล้วมันมันกินได้เลยเหรอ่ะ
อ่ะแดกได้เลยครับหม่อม
ทำไมอ่ะทำไมเขาเขาแดกกันอย่างนี้
อ่า อ๋อเขามีกระบวนการผลิตที่สะอาดไม่มีพยาธิ
เฮ้ย ที่ไก่เมืองไทยแดกไม่ได้นะ
อือ
นี่นี่
เออขอเตือนเมืองไทยห้ามแดกฮะ
ห้ามห้ามทำตามนะครับ
เออต้องแบบเชฟเชฟต้องอบรมเรียบร้อยเออต้องอบรมเรียบร้อย
อันนี้เชฟต้องมี license อ๋อนี่นี่นี่ ล่อสะโพกแม่งก่อนเลย
อ่าอ่ะจิ้มหม่อมจิ้ม
จิ้ม
อ่า
แดกไก่ดิบกูจะเป็นปอบอยู่แล้ว อ่ะ
อ่าอืม
อืม ไม่คาว
อืม
ออกหวานด้วยซ้ำ
เออ
มาลองอ่ะ
อ่า
ลูกโลก
อ่าว่าชิ้นนี้อร่อยกว่าเก็บให้หม่อม
เออไหน
อันนี้
แหม เล่นแสดงเลย เสียงนี่ก็เสียงรถไฟนะครับที่อยู่ข้างบนหัวเรา
อืม
เอาลองหน่อยดิลองอีกที เป็นไงฮะ
หม่อมจะได้กลิ่นกลิ่นของหนังหนังไก่นิดนึงอืม
ใช่ใช่ ไม่กิน
นี่คือสาเหตุทำไมเขาถึง burn
อืม
เฮ้ย
อะไรมาแล้ววะเยอะแยะหมดเลย
อืม
เดี๋ยวลองหน้าอกมั่ง
อืม
ลองอกไก่แต่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะไม่จิ้มมันก็
ไม่มีรสชาติอืม
แปลก เออไม่มีรสชาติ
มันต้องใช้อะไรกระตุ้น
น้ำจิ้มก็มะนาวมะนาวหน่อย
อืม อืม
เปรี้ยวๆออกเปรี้ยว
อืม เนื้อมันจะแบบอืมหวานหวานแบบ
ๆอืม
แล้วมันไม่เหนียวนะหม่อม
อืม
เนาะ
มันไม่เหมือนไก่ดิบบ้านเราอ่ะ
อืม
เออก็ไม่เคยแดกหรอกแต่เคยแดกแบบ
ที่มันย่างยังไม่ยังไม่สุกดี
เขาเขาทำมาแล้วมันไม่สุกอ่ะเออ
อ่า
อ่ะลองอันนี้คือ
อ่า
อันนี้คือไก่ดิบเหมือนกันเอาเลย
อ่าไก่ดิบอ่าขอบคุณครับ
ไก่ดิบแต่อันนี้ให้กินกับต้นหอม
อ่าต้นหอมพอนสึมีงาด้วยอ่า
ต้นหอมเยอะหน่อย อ๋อเอาที่นี่คือปรุงมาแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ อืม รสชาติมันจะจัดจัดแปลกๆฮะ
อืมมันจะ แอบใส่เต้าเจี้ยวมาหน่อยนึงมันจะแบบไม่ใช่พอนสึเพียวๆฮะ
อ๋อ เอาเค็มอ่ะ
อืมมันจะเค็มจากเต้าเจี้ยว
อืม อ๋อ
กระโปก
เออลูกกระโปงไก่
กระโปกไก่
อืมอันนี้อร่อย
<laughs>
<laughs> อืม
อ่าผมขอแดกนะฮะ
นี่มันจะมันๆนะ อืม อันนี้นะครับอันนี้เป็นอะไรนะ
อืม อกไก่แล้วก็วาซาบิ
อกไก่ วาซาบิ
อืม
อันนี้ หวานมากมาก
อ่าไม่ฉุนนะผม
ฮะ
อ่าไม่ฉุนนะสบาย
ลองดิ
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
เออเอา นั่นป้าก็ให้ <laughs> อืม
อืม อืม
ยังไง
คืออกไก่มันไม่ได้แห้งนะหม่อมอืมมันนุ่ม
นุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม
นี่ปีกปีก
นี่ปีกเนื้อปีกใต้ปีก
อืม อืม
มันไม่ธรรมดาโรยเกลือเฉย
อืมอืมโรยเกลือธรรมดา
โรยเกลือธรรมดา ไม่มีอะไร
อืมไม่มีอะไร
ร้านนี้แม่งขายแต่ไก่ยังไงวะ
อืมไก่เป็นหลักนะ
เหรอ
ไป อันนี้ส่วนคอ
อืม ส่วนคอเออส่วนคออร่อย
เออคอมันจะหนึบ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 
มันเยอะ มันเยอะอุ้ยอะไรวะ
อืม ไอ้
อุ้ย
นี่เป็ดดิบเป็ดดิบเป็ดดิบมาอ่า
มีเป็ดดิบด้วย อืม น่ากิน นี่ระวัง
อ่าเป็ดดิบมาหมอก
เป็ด ดิบๆไก่ดิบก็มีเป็ดดิบก็มี
อ่าวิธีการกินก็เหมือนกัน
อืม โอ้โห นี่เป็ดดิบๆนะครับเป็ดดิบๆเลย
อืมเป็ดดิบเป็ดดิบ อืม
โอ้ แม่งตะเกียบหล่นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
สิ่ง
น่ากิน
สิ่งที่ต่างคือมันจะให้เมล็ดมัสตาร์ดมาด้วย
นี่เหรอ
อ่า
เราต้องใส่เข้าไปนี่เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยผมว่ามันต้องกินเลย
เออผมว่ากินพร้อมกันนะเออ
อืม แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้
ผมว่ากระเทียมแน่
ผมจะกินอ่ะ
ใช่ไหมหมอ
อืมใช่กระเทียม อ่ะลอง แดกดู แบบนี้นะครับ ใส่มัสตาร์ดด้วย
อ่าผมผ้าผมผ้า
ใส่กระเทียมด้วย นะ
อ่า
ห่อเลยฮะ
ผมผ้าฮะ ผมผ้าให้มัน
<laughs> ห่มผ้าเลย
อ่าเข้าปาก
กูจะเป็นปอบแล้วเนี่ย ก็ไม่
แต่ต้อง
ไม่ได้ขี้เหร่
อืม จุ่มซอสนิดนึง
ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ไม่ได้แบบ อร่อยจนติดใจนะแต่ว่ามันแปลก
อืมแต่ไก่เป็ดมันเหนียวเนาะ
อืมเหนียวกว่าไก่
อืมไก่อร่อยกว่า
เออใช่
อืม
แล้วก็เนื้อคอเนี่ยอร่อย
อืม นครนี่ผมชอบ อีกอันพลาดไม่ได้คืออันทะ
อืมอันนี้อร่อย
เออกระโปกเนี่ย
อืม
เนี่ยสั่งมาเพิ่มไหมหมอ
เออเขาท่าว่ะ
เนาะ
เอา เนี่ยนี่อะไรไม่รู้
อันนี้อ๋อส่วนสะโพกเอามาย่าง
รู้แต่ว่าเออ
อืม
อันนี้ก็คือโรยเกลือโรยเกลือธรรมดา
อืม
อืม เสียบไม้แดก
อืม เออแต่ผมชอบอันทะ
ไม่ร้อน
อืม
หาแดกยากอ่ะ
อืม
อันอื่นก็โอเคน้ำจิ้มพอนสึเข้ากับเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม
เปรี้ยวๆเป็ดเดี๋ยวลองเป็ดดูนะเดี๋ยวลองจิ้มพอนสึดู
อ่าลองจิ้มพอนสึ แต่มันจะเหนียวไปนิดนึง
ไม่เป็นไร พอแดกได้ ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านแบบ เปิดเฉพาะช่วงเย็นนะฮะ
อืมช่วงเย็นอย่างเดียวห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ถึงเที่ยงคืนเหรอ
ถึงเที่ยงคืน
อืม น้ำจิ้มพอนสึอร่อยนะ
อืม
เป็ดอะ ลองดู
ครับ
อืม
เนี่ยหม่อมเอาอีกถ้วย
อืมเอาเลย อยากไก่ให้แม่งเป็นเกาเลยวันนี้
อ่า เป็นเกาเขาจะได้คิดถึงว่าหม่อม
อืม
คิดถึงเขา
อืม
โอ้
ไม่ได้อยู่เมืองไทยนานมั้ง
เออ
ใช่ไหมอย่าไปเล่นให้ใครก็ฟังนะ
<laughs> โดนถีบนะฮะ
<laughs> เขาจะหัวเราะเอา
อืม
<laughs> หมดยังเนี่ยนี่อะไรมาอีกแล้ว
อ๋อ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อันเนี้ยส่วนไต
หืมนี่สดเหรอ
อืม อืมเออมันเอาไปย่างนิดหนึ่ง
ไตอืม
これですね。はい。
ไม่ไป
はい、お願いします。
ไม่ออกไม่ออก ไตดิบเหรอ
ไตไตแต่มันไม่ดิบนะ มันเอาไปไป
โอ้ยดิบสิเนี่ยเลือดซิบซิบเลย
<laughs> ไป burn burn เล็ก
อืมไอ้ที่อร่อย
ๆอ๋ออร่อยนะหม่อม
ไตหรือตับตับเหมือนตับนะ
โคตรเหมือนตับนะ
อืมนะ
เดี๋ยวเป็นคั่วตับคั่วต้องคั่ว
อืม ใช่
อืม
นี่อร่อย
เออมันย่างกำลังดีนะหม่อม
ใช่มันแบบไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ได้ดุไม่ได้สุกก็หวย
คือมันได้ อืม
ไม่ได้สุกแล้วก็ไม่ได้ดิบอ่ะกลางกลางมีเดียมแร
คือมันย่างให้ความหอมเนาะ
อืม
ใช่ไหมหม่อม
ข้างในยังฉ่ำอยู่
อืมเออเด็ดนะเด็ดอืม
อร่อยอร่อยนี่อร่อย
ผักนี่ก็มีประโยชน์นะหม่อมมีสารต่อต้านไอ้มะเร็ง
มาผักอะไร
ไอเนี่ย ผักเนี่ยเขาเรียกเป็นต้นอ่อนต้นอ่อนอะไรสักอย่างผมลืมแล้ว
ผักอะไร เหรอ
อืมมีงานวิจัยมาเขาบอกว่ามากกว่าผักผักทั่วไปสิบเท่า
เหรอ
อืม
ต้นอ่อนทานตะวันนี่เปล่าใช่เปล่าไม่ใช่อ่ะ
ผมไม่ใช่มันคืออีกชื่อหนึ่งแต่ผมลืมแล้ว
เหรอ เชื่อผักของญี่ปุ่นเหรอ
ผักของญี่ปุ่นเนี่ยไอเนี่ยมันเกิดจากงานวิจัยที่เขาทำร่วมกับมหาลัยผมลืมชื่อแล้ว
อืม
<laughs> ลืมหมดเลยอืม
อ่ามาแดกไก่แล้วลืมหมดเลย
แล้วก็ออกมาเป็น product อืม
นี่นี่ด็อกเตอร์นี่เขานี่เขาทำงานเกี่ยวกับวิจัยนะฮะวิจัยพวกอะไรนะ
เออเลี้ยงเซลล์ฮะ
เรื่องเซลล์
ทำเซลล์ทำเซลล์
สเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์
ต่อไปมนุษย์เราแม่งจะเป็นอมตะหมดแล้ว
อ่าต่อไปมีอะไรเสียหายอย่างหม่อมต่อไป
อืม
หัวใจตีบอย่างเงี้ยอ่าเราทำหัวใจให้หม่อมใหม่
อืม อืม
โดยใช้เซลล์จากหม่อมแล้วก็เอาเข้าเครื่อง automation เครื่องก็จะเลี้ยงแล้วก็ฟอร์มเป็นหัวใจให้หม่อม
โอ้โห โอ้อีกนานไหมกว่าจะทำได้
อ่า ผมว่าอีกสักยี่สิบปีได้มั้งหม่อม
ยี่สิบปี
เออยี่สิบปี
กูตายก่อนละอืมเอาแดกเป็ดอย่างนี้ละเอา
อ่า
อ้าวลองแม่งดิบๆเลยอ้าวเลย
อ่าขอบคุณครับ
อือหือแปลกดีหมดนี่เท่าไหร่อ่ะประมาณ
อืมไม่แพงนะหม่อม
ไม่แพงนะ
ผมว่าหมดนี่ก็สักสองพันกว่าสามพันเองนะ
บาท
เออเยนเยนก็เหลือไม่ถึงพันบาทอ่ะ
อืม เหรอ
อืม
เออก็ไม่เท่าไหร่
อืม
ไม่เท่าไหร่เอาละไปละเดี๋ยววันหน้า
อืม
ให้วินพาเที่ยวใหม่
อืมด้วยความยินดีฮะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมให้แตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก